เสือตกถังพลังเงินดีเข้าเต็ม 67 สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำนะครับแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปทบทวนนะครับผลฉลากกินแบ่งในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 กันก่อนนะครับ รางวัลที่1นะครับได้แก่หมายเลข 737867 นะครับต่อมานะครับเป็นรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับได้แก่หมายเลข 03 ครับต่อมานะฮะเป็นรางวัลนะครับเลขหน้า 3 ตัวได้แก่หมายเลข 349985 ต่อมานะครับเป็นรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับ989788 นะครับ ผมก็เลยนะครับพามาวิเคราะห์นะครับในงวดวันที่ 16 มีนาคมนะครับ2565 กันก่อนนะครับ ตัวที่เด่นนะครับก็ถือว่านะครับวิ่งเข้านะครับแต่สลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองนะครับเด่นที่ให้มาก็คือ 7 กับ 6 นะครับแล้วก็จะมีนะครับในชุด 3 ตัวนะครับถ้าตัดนะครับก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะครับแต่ชุด 2 ตัวนะครับเข้าเน้นๆเลยนะฮะท่านผู้ชมก็คือ 6 7 นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปตามต่อกันนะครับในงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 กันต่อนะครับ ตัวเลขที่ให้มานะครับก็คือ 2 และก็ 7 นะครับเด่นชุด 3 ตัวนะฮะก็จะมีชุด 4 ตัวเพิ่มมาด้วยนะครับก็คือ 6 7 1 2 นะครับเป็นพิเศษนะครับมีชุด 4 ตัวนำหน้านะครับแล้วก็ชุด 3 ตัวก็มี 9 1 7 8 2 7 3 2 8 4 2 9 นะครับแล้วก็ชุด 2 ตัวมี 1 2 แล้วก็ 1 7 แล้วก็ 2 7 นะครับเอาละครับมาดูสำนักต่อมากันบ้างนะครับสำหรับสำนักเลขมงคลนะครับก็ถือว่ามีตัวเลขนะครับในชุดเด่นนะครับก็ 6 กับ 8 นะครับก็ถือว่าไปวิ่งเข้านะครับแต่มีตัวเลขนะครับในชุด 2 ตัวนะฮะที่ ไปวิ่งเข้าในชุดนะครับเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับก็คือ 03 นะครับแต่สลับตำแหน่งกันอยู่เท่านั้นเองนะครับผมก็เลยพามาวิเคราะห์นะครับแล้วก็นำ นะครับแนวทางในงวดต่อไปมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ แนวทางนะฮะในงวดต่อไปของเลขมงคลนะครับก็จะมีในส่วนของชุด 3 ตัวนะครับที่เด่นนะครับก็คือ4นะครับ5แล้วก็1นะฮะท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวนะครับก็จะมี 1 4 5 1 4 6 9 5 1 9 5 6 ชุด 2 ตัวนะครับก็จะมี 4 1 4 9 4 7 4 3 4 0 นะครับ 5 4 5 9 5 7 5 3 5 0 นะครับ เอาละครับมาดูนะครับในส่วนของเลขปฏิทินนะครับสีเขียวกันบ้างนะท่านผู้ชม สำหรับปฏิทินสีเขียวนะครับก็ถือว่าสถิตินะครับมาดีนะครับผมพามาวิเคราะห์ในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ2565 กันเลยนะครับ ก็คือให้ 8 นะครับแล้วก็ 0 แล้วก็ 5 แล้วก็ 3 นะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับใน นะครับคลิปต่อไปนะครับก็กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปยัง แพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดี